ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
เดิมพันสุดท้ายค่ายสีฟ้า กรุงเทพฟ้าใหม่ กับเป้าหมาย 10 ที่นั่ง ฝันหวานหรือสัญญาณฟื้นคืนชีพ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะวางภาระหนักอึ้งจากงานการ มานั่งล้อมวงคุยกันแบบเปิดอก กับผม ลุงเชาว์ณเมืองคอน ในรายการ เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ณเมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้ลุงขอนั่งคุยกับพวกเรานานสักนิดนะครับ เพราะเรื่องบ้านเมืองวันนี้มันมีรายละเอียดที่ต้องแกะต้องเกาให้ถูกที่คัน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ลุงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาและการสร้างคน โรงเรียนสาธิตยานางาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย ที่ผสานหัวใจไทยเข้ากับวินัยแบบญี่ปุ่น สร้างคนเก่งและคนดีสู่สังคม ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างรายการสาระดีๆ แบบนี้นะครับ พี่น้องครับ โบราณท่านว่า กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี แต่สำหรับกรุงเทพมหานครในพศนี้ ลุงอยากจะถามว่า เรายังสิ้นหวังกันอยู่ไหม เราเห็นตึกสูงเสียดฟ้า แต่เราก็เห็นคนนอนข้างถนน เราเห็นรถไฟฟ้าพาดผ่านเมือง แต่เราก็เห็นรถติดจนแดงเถือกในแผนที่ กรุงเทพคือสมรภูมิที่ปราบเซียนที่สุดครับ ไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่มาจากไหน พอมาเจอคนกรุงเทพเข้าไป หลายรายถึงกับไปไม่เป็น วันนี้พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของไทย อย่างประชาธิปัตย์กำลังจะกลับมาท้าชิงบัลลังก์เมืองหลวงอีกครั้ง เปรียบเสมือนนักมวยรุ่นเก่าที่เคยถูกน็อกคาเวทีเมื่อรอบที่แล้ว วันนี้เขาลุกขึ้นมาใส่นวมคู่ใหม่ แล้วประกาศก้องว่าข้าจะกลับมาทวงคืนเข็มขัดแชมป์คำถามใหญ่ที่ลุงอยากจะชวนคิดคือ นวมคู่นี้หมัดจะหนักพอไหม หรือจะเป็นแค่การขึ้นไปให้เขาเช็คบิลอีกรอบ มาดูข้อเท็จจริงกันก่อนครับพี่น้อง เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา คุณสกลธี ภัททิยกุล รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ขุนพลกทม ประกาศชัดเจนแล้วว่า ได้ครบแล้ว 33 ขุนพล ที่จะลงชิงชัยสสกรุงเทพ ไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวเลขครับ จากผู้สมัครกว่า 150 คน คัดเหลือ 33 คน และใน 33 คนนี้กว่า 90%เป็นหน้าใหม่แกะกล่อง เขาใช้ชื่อทีมว่า กรุงเทพฟ้าใหม่ และกล้าประกาศเป้าหมายที่ทำเอาคอการเมืองต้องหันขวับ นั่นคือขออย่างน้อย 10 ที่นั่ง จากเดิมที่ตอนนี้ในมือมีอยู่0 10 ที่นั่ง ฟังดูเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับพรรคที่เพิ่งสอบตกยกชั้นในเมืองหลวงมาหมาดๆนี่คือการตั้งเป้าที่ท้าทายมากครับ ทีนี้ลุงเชาจะพาพี่น้องมาผ่าตัดสถานการณ์นี้ทีละชั้น เอาให้เห็นไส้เห็นพุงกันไปเลยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าจับตามอง ประเด็นที่หนึ่งครับทำไมต้องหน้าใหม่ 90%ลุงมองว่านี่คือยุทธศาสตร์หลังพิงฝาครับ ประชาธิปัตย์รู้ตัวดีว่าขายของเก่าไม่ได้แล้วในกรุงเทพ ภาพจำเดิมๆ ความขัดแย้งเดิมๆ หรือแม้แต่รอยร้าวในพรรคที่ผ่านมา มันทำให้แบรนด์เสียหายไปเยอะ การเทหมดหน้าตักด้วยการใช้คนรุ่นใหม่แทบทั้งหมด คือการบอกสังคมว่าล้างไพ่แล้วนะ แต่พี่น้องครับ การเมืองไม่ใช่การขายสินค้าออนไลน์ ที่เปลี่ยนแพ็กเกจแล้วคนจะซื้อเลย คนหน้าใหม่ข้อดีคือสดไม่มีแผล แต่ข้อเสียคือไม่มีฐาน กรุงเทพถึงแม้จะดูเหมือนเลือกตามกระแส แต่ในระดับเขต หัวคะแนนและความผูกพันในพื้นที่ยังมีความหมายครับ ถ้า 33 คนนี้ไม่ถอดด้าม ไม่เคยลงพื้นที่ ไม่เคยไปงานบวชงานแต่ง หรือไม่เคยช่วยชาวบ้านตอนน้ำท่วมซอย การจะหวังพึ่งแค่โลโก้พรรคพระแม่ธรณีบีบมวยผมในยุคนี้ ลุงว่าเหนื่อยครับ ประเด็นที่2ครับ สมรภูมิเมืองหลวงที่เปลี่ยนไปแล้ว พี่น้องลองมองดูคู่แข่งสิครับ มุมน้ำเงินพรรคเพื่อไทย รัฐบาลปัจจุบันมีทรัพยากร มีนโยบายประชานิยม มุมส้มก็คือพรรคประชาชน หรืออดีตก้าวไกล ครองใจคนรุ่นใหม่และชนชั้นกลางในเมืองแบบเหนียวแน่น มุมอนุรักษ์นิยมเดิมก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ยังมีฐานแฟนคลับลุงตู่เดิมอยู่ แล้วประชาธิปัตย์จะแทรกตัวอยู่ตรงไหนครับ จะไปซ้ายก็ไม่ใช่ จะไปขวาก็ไม่เชิง โจทย์ใหญ่ของกลุ่มกรุงเทพฟ้าใหม่นี้ คือต้องหาจุดขายให้เจอว่าจะเป็นพรรคทางเลือกแบบไหน จะเป็นอนุรักษ์นิยมทันสมัย หรือจะเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตย ถ้าจุดยืนไม่ชัด คนกรุงเทพที่เขาวิเคราะห์เก่งๆ เขาอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับ ประเด็นที่ 3 เรื่องปากท้องสำคัญกว่าอุดมการณ์ ลุงอยากจะดึงกลับมาเรื่องใกล้ตัวเราที่สุดครับ เรื่องเงินในกระเป๋า คนกรุงเทพพ.ศ. 2565 นี้เครียดนะครับ ค่ารถไฟฟ้าก็แพง ค่าครองชีพพุ่งสูง ข้าวจานละ 60-70 บาท หนี้ครัวเรือนท่วมหัว การที่ประชาธิปัตย์จะหวัง10ที่นั่ง ลุงถามจริงๆว่าคุณมีคำตอบให้คนกรุงเทพหรือยัง ไม่ใช่คำตอบสวยหรูในแผ่นพับนะครับ แต่เป็นวิธีการที่ทำได้จริง ถ้ากรุงเทพฟ้าใหม่มาแต่ตัวคน แต่พกเอานโยบายเก่าๆ หรือนามธรรมจับต้องไม่ได้มาขาย คนกรุงเขาดูออกครับ เขาต้องการคนที่มาแก้ปัญหา PM 2.5 ที่พวกเราสูดกันจนปอดพัง เขาต้องการคนที่มาแก้ปัญหาน้ำรอระบาย ที่ตกทีไรก็ท่วม นี่คือบททดสอบที่แท้จริงว่า 33 ขุนพลใหม่นี้จะเป็นนักรบห้องแอร์หรือนักรบคลุกฝุ่นที่เข้าใจหัวอกชาวด้านจริงๆ ลุงเคยคุยกับเพื่อนเก่าคนหนึ่ง แกเป็นแฟนพันธุ์แท้ประชาธิปัตย์มา 40 ปี แกบอกลุงว่า ลุงเชา ฉันเหมือนคนอกหักจากแฟนเก่า ใจหนึ่งก็ยังรักยังผูกพัน แต่อีกใจก็กลัวเจ็บซ้ำ ถ้าเขาจะกลับมาขอคืนดีรอบนี้ เขาต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นจริงๆว่าเขาเปลี่ยนนิสัยแล้ว ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเสื้อผ้ามาหา <laughs> คมไหมครับ นี่แหละเสียงสะท้อนจากฐานเสียงเดิม ดังนั้นครับ ตัวเลข10ที่นั่งที่คุณสกลธีตั้งเป้าไว้ ลุงวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ในทางทฤษฎี หากพรรคสามารถดึงคะแนนจากกลุ่มเบื่อรัฐบาล และกลัวพวกสุดโต่งมารวมกันได้ แต่ในทางปฏิบัติมันคืองานหินที่ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อครับ ต้องลงพื้นที่แบบเคาะประตูบ้าน ต้องนำเสนอความสดใหม่ที่มาพร้อมกับความเก๋าในเชิงนโยบาย ถ้าทำได้แค่ 5-6 ที่นั่ง ลุงก็ถือว่าประชาธิปัตย์ฟื้นไข้แล้วครับ ฝาจะใหม่ใช่เพียงคำที่กล่าว ใช่เพียงข่าวเปล่าร้องก้องถนน ใช่เพียงเปลี่ยนหน้าตาของผู้คน แล้วจะดลบันดาลสุขสำราญใจ หากเนื้อในยังคงเป็นไม้ผุ ยากจะลุล่วงถึงซึ่งจุดหมาย คนกรุงเทพเจ็บจำช้ำมามากมาย ต้องพิสูจน์ด้วยกายและการกระทำ10ที่นั่งหวังได้ไม่ผิดแปลก แต่ต้องแลกด้วยงานที่หนักหนา กู้ศรัทธาคืนถิ่นด้วยปัญญา ให้สมค่าประชาธิปไตยที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นครับพี่น้อง วันที่ 22 ธันวาคมนี้ที่เขาจะเปิดตัว เราในฐานะเจ้าของบ้าน เจ้าของคะแนนเสียง เราก็ลองเปิดใจดูครับ ดูหน้าตา ดูโหงวเฮ้ง แล้วที่สำคัญ ฟังสิ่งที่เขาจะพูด ถ้าเขาเสนอทางรอดให้ประเทศได้จริง เราก็พร้อมสนับสนุน แต่ถ้ายังวนอยู่ในอ่าง เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนอื่นครับ อำนาจอยู่ที่เราครับ อย่าให้ใครมาจูงจมูก วันนี้ลุงเชาจัดเต็มหน่อยนะครับ เพราะไม่อยากให้พวกเราดูข่าวการเมืองแค่ผ่านๆ แต่อยากให้อ่านเกมให้ขาด ไม่ว่าท่านจะเชียร์สีไหน ฝ่ายไหน สุดท้ายเราก็คนไทยด้วยกัน เราอยากเห็นประเทศเดินหน้าเหมือนกัน ขอฝากไว้ทิ้งท้าย การเมืองที่ดีไม่ใช่การเอาชนะคะคานกัน แต่คือการแข่งขันกันทำความดีเพื่อพี่น้องประชาชน สำหรับวันนี้ เวลาของรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอนก็หมดลงแล้วครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี โรงเรียนสาธิตยานางาวา ทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทยที่อยู่เคียงข้างพวกเราเสมอมา และที่ขาดไม่ได้ ขอบคุณพี่น้องผู้ฟังทุกท่าน ที่สละเวลามานั่งฟังคนแก่อย่างลุงบ่นจนจบ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง และเพื่อไม่ให้พลาดทุกประเด็นร้อนที่ลุงจะนำมาเสิร์ฟถึงหูท่านในตอนหน้านะครับ วันนี้ลุงเชาต้องขอลาไปก่อน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลย พูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย